จากปากคนตายแล้วฟื้น เผยบทกรวดน้ำ โดยยมบาล อุทิศอย่างไรให้ถึงผู้ตาย ประกาศบุญไปให้ไพศาล ช่วงเวลาเทศกาลปีใหม่ไทยที่กำลังจะมาถึงนี้ นอกจากกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาว รอคอยเทศกาลกันแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่ง คือการทำบุญ ไม่ว่าจะเข้าวัดทำบุญ ปล่อยนก ปล่อยปลา หรือจะทำบุญด้วยวิธีใดก็ตาม มีหลักที่สำคัญอย่างหนึ่ง อย่างที่อาจารย์นิติกฤต กิติศรีวรนันท์ บอกว่าขาดไม่ได้ และไม่ควรลืมเด็ดขาด ก็คือการกรวดน้ำ บางคนคิดว่าไม่สำคัญ บางคนกรวดน้ำไม่เป็น บางคนไม่เคยแผ่ส่วนกุศลให้ใคร นั่นจะเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อไป ยังเวลาที่คุณไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว และจะเป็นสิ่งที่ชี้วัดว่า คุณจะลงนรก หรือได้ขึ้นสวรรค์ สำหรับเคล็ดลับในการทำบุญ คนอื่นเขาจะเริ่มต้นด้วยการปล่อยปลา ปล่อยนกกี่ตัว อะไรต่างๆ อันนั้นคือต้นทาง แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำคือปลายทางตอนจบ วิธีการทำบุญมันมีตอนจบที่สำคัญ นั่นคือการกรวดน้ำ และคนไทยจำนวนมาก ไม่เข้าใจเรื่องการกรวดน้ำ บางคนกรวดน้ำไม่เป็น มันมีหลากหลายบทให้ใช้ และไม่รู้จะจบยังไง ผมก็แนะนำให้ใช้บทนี้ มันจะเชื่อว่า บทกรวดน้ำไทยโบราณ อันนี้เป็นชื่อของเขาตั้งขึ้นมา แต่จริงๆ มันอาจจะไม่ใช่ชื่อนี้ก็ได้ เรื่องเล่าของบทกรวดน้ำอันนี้ เป็นเรื่องของอาม่าคนหนึ่งที่เป็นคนจีน เมื่อประมาณสัก60 ปีที่แล้ว เขาตายไปไม่ถึง7 วัน เขาก็ฟื้นกลับมาในงานศพที่ลูกหลานกำลังจัดให้ และเมื่อแกฟื้นขึ้นมาได้ ลูกหลานก็ถามว่าทำไมถึงฟื้น แล้วไปไหนมา อาม่าแกก็เล่าว่า เขาตายไปก็มียมทูตมารับ พอไปถึงสำนักของยมทูต พญายมก็บอกว่า คนนี้ยังไม่หมดอายุไข เนื่องจากในตอนนั้น คนจีนจะมีชื่อสำคัญและนามสกุลแท้เดียวกัน เขาก็จับวิญญาณผิด แต่ท่านบอกว่าไหนๆก็มาถึงนรกแล้ว ก็ขอให้ได้รับรู้ ท่านก็พาทัวร์นรก อาม่าก็ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย แต่มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจที่ว่า ไปเจอคนที่อยู่บ้านใกล้กัน เป็นชายแก่ที่ตายไปก่อนหน้านี้ แล้วชายแก่นี้ก็เข้ามาใกล้ๆ และขอร้องให้อาม่าช่วย เพราะร่างกายของชายแก่คนนี้ ที่ศีรษะจะมีขวานจามผ่าศีรษะเอาไว้ และมีการเอาเหล้าราดที่หัว ตรงที่เป็นแผล เขาทรมานมาก เขาบอกว่าช่วยกลับไปบอกลูกหลานเขาด้วยว่า ในโลงศพจะมีขวานกับเหล้าอยู่ ช่วยเอาออกจากโลงศพให้เขาด้วย อาม่าก็ถามว่าใส่ไว้ทำไม เขาบอกว่าเขาเป็นคนสั่งเองว่าให้ใส่เหล้ากับขวานเอาไว้ในโลงศพ เพราะเขาไม่เชื่อหรอกว่าเรื่องนรก เขาคิดว่าเขาจะเอาขวานไปฟันต้นงิ้วและจะกินเหล้าอวดยมบาล พอมาตอนนี้สิ่งที่เขาทำไว้กลับเป็นเครื่องมือทรมานเขา เขาสำนึกแล้วว่า ช่วยไปบอกให้ลูกหลานให้เอาของออกจากในโลงศพที คือแกก็ท่องนรกไปเรื่อยๆ มีอยู่เหตุการณ์หลายอย่าง และก่อนจะกลับ ท่านก็สอนให้อาม่าคนนี้สวดมนต์ แต่คนแก่คนจีน พูดไทยไม่ชัด ท่านก็ให้บทกรวดน้ำมาบทหนึ่ง ท่านก็ท่องให้ฟัง บทกรวดน้ำนี้จะเป็นคำกลอน พออาม่าได้ฟัง ด้วยความที่มันยาวมาก อาม่าแกก็บอกยมบาลว่า ยาวมากจำไม่ได้ ท่านบอกว่าพอขึ้นไปจะจำได้ทุกเรื่อง พอหลังจากที่แกฟื้นขึ้นมาในงานศพ แกก็เคาะฝาโลง พอเปิดมา แกก็ฟื้นจริงๆแล้วแกก็เล่าในสิ่งที่แกเจอ ข้อพิสูจน์ก็คือ แกไปบอกลูกหลานของคนแก่คนนั้น ที่ขอร้องให้เอาขวานกับเหล้าออกจากโลงศพให้ พอไปบอกทางนั้นก็ตกใจ เพราะเป็นความลับของบ้าน แต่ทำไมอาม่าถึงรู้ อาม่าก็บอกว่าเขาไปเห็นแบบนี้มา ลูกหลานก็เลยเอาเหล้ากับขวานออกจากโลงศพให้ แล้วอาม่าเองก็กรวดน้ำบทนี้ และสวดมนต์ไทยได้ ไม่รู้สวดบทไหนนะแต่สวดเป็นเฉยเลย และแกบอกว่า พญายมราชฝากมาบอกว่า กลับไปบอกคนในโลกมนุษย์ว่า นรกสวรรค์มีจริง ฝากไปเตือนการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วมีจริง คำกรวดน้ำภาษาไทยโบราณ บุญทานที่ทำ กลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพนานา เป็นวิมานทอง เรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้า พันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ ส่งถึงชนนี บิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ ครูบาอาจารย์ พ้นทุกอย่านาน ได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง รับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซ ได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ อย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุทธัน พระฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย12 ราศี พระยมพระกาฬ จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุฑานาคี กินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศล ผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธา คงคาวารี เชื่อว่าเข็นใจ ขอจงอย่าได้ ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดี มนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบ คนมีปัญญา เดชะกุศล ได้ผลอสุรา ขอให้ตัวข้า พบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขาร จากโลกโลกี ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับบทอุทิศส่วนกุศลให้ถึงผู้ตาย โดยพญายมบาล เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง